ในคืนที่ฟ้านั้นเต็มไปด้วยแสงไฟ เราโอบกอดกันและมองไปบนฟ้าไกล สุดหัวใจ สุดสายตา มีแต่ เรา ดวงจันทร์ล่องลอยและมอบความรักให้กัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมสุวัฒน์ชื่อเล่นชื่อวัดครับ
จากหัวใจ จากนี้ไป
ดิฉันปัทมาพรนะคะ ชื่อเล่นชื่อเอนะคะ
ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหนฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่น ไร แต่ฉันก็รู้หัวใจของฉัน จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรักรักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้าท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามากล้ำกลายเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหมสัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป แม้ในบางครั้งฉันทำให้เธอเสียใจ แต่ทุกๆครั้งเธอพร้อมจะมองข้ามไป เธอเข้าใจ ให้อภัย คนอย่างฉัน ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหนฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่น ไร แต่ฉันก็รู้หัวใจของฉัน จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอโอบกอดเธอด้วยรักรักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้าท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามากล้ำกลายเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป ต่อให้โลกสลายหายไปกับตา ต่อให้ดาวบนฟ้า ลบเลือนห่างไกล ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามากล้ำกลายเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป
ผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง เขาเป็นคนแนะนำน้องเอ๋ ให้ผมรู้จักครับ มันก็เป็นเหตุการณ์ที่เหมือนไม่คาดฝันเลยครับ อยู่คนละที่อยู่ห่างไกลกันมากเลย ดอนเมืองกับหัวเฉียว ก็วันนั้นผมกับเพื่อนก็คุยเล่นๆกัน ผมก็แซวเพื่อนไปว่า เออ เอาเหงาจังเลย หาแฟนให้คนหนึ่งสิ ผมก็แกล้งแซวเพื่อนไป เพื่อนมันก็ไม่คิดว่าเพื่อนจะเอาจริงนะครับ <laughs> เพื่อนก็เลย ให้แนะนำน้องเอ๋เขาให้รู้จัก
รู้สึกว่าเออ ก็ยังไม่มีอะไรอ่ะก็ยังไม่ได้รู้สึกอะไรเลยอืมผู้ชายคนนี้เฮ้ย ไม่หล่อวะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่หล่อวะอะไรวะ เตี้ยก็เตี้ยอะไรเงี้ย
โอ้
ประทับใจทุกอย่างอะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องนิสัยใจคออะไรอย่างเงี้ยอืมเรื่อง ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยของเขา เขาเป็นคนแบบรักครอบครัวเป็นคนขยันอืม ไม่เกเรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ แล้วก็รู้สึกว่า เขาเป็นคนที่จริงใจดีอะไรอย่างเงี้ย สามารถที่จะดูแลแล้วก็ ปกป้องเราได้อะไรเงี้ย เวลาที่เราไม่มีใครเวลาที่เราเหงาเวลาหรือว่าเวลาที่เรา มีความรู้สึกทุกข์ใจ หรือว่าไม่สบายใจอะไรต่างๆนานาอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะคุยกับเขาได้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะ
ผม จะรัก และจะดูแล น้องเอ๋ ตลอดไป
อืม
ครับผม
จำไว้นะเคยพูดอะไรไว้อะจำไว้ ค่ะก็ สัญญาเช่นกัน ว่า เราจะรักกันแบบนี้ตลอดไป เขาอยากให้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นน่ะในวันข้างหน้าของเราอ่ะเขาอยากให้คุณน่ะ จดจำวันนี้อะแล้วก็ คือเอาวันเนี้ย มาเป็นแบบ มาทำให้เราอะไม่ต้องโกรธกันไม่ต้องงอนกันอะไรเงี้ย อืม แล้วสัญญาได้ไหมว่าถ้าสมมติว่าเรา อยู่ด้วยกัน ถ้าเรามีปัญหาอะไรกันอะไรเงี้ย ถ้า ห้ามโกรธกันถึง1 วัน ถ้าเกิน1 วันน่ะเราจะต้องคุยกันแล้ว โอเคไหม
โอเค
อืมเขาก็รักคุณรักคุณมากด้วย
คุยได้แต่อย่านานอย่าสร้างความผูกพันให้ใจฉันไว้วันสนิทได้แต่อย่ามากเดี๋ยวมันจะเกินมากกว่าเป็นเพื่อนกันที่ไม่
สุดท้ายผมก็ต้องขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ ของน้องเอ๋ที่ไว้วางใจ ในตัวผม ให้ผมได้ ดูแล น้องเอ๋ ต่อจากท่านสองคน ผม ก็ขอสัญญาว่าผมจะ ดูแลทนุถนอม ให้ความรัก กับน้องเอ๋ ให้เหมือนกับที่ท่านสองคน คอยดูแล น้องเอ๋ มาครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ คุณพ่อกับคุณแม่ของผมด้วยครับที่ช่วยอบรมสั่งสอน ผม มาจนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณครับ
ค่ะแล้วก็ สุดท้ายนะคะก็ต้อง ขอขอบคุณนะคะ แขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะคะ ที่มาร่วมงาน แต่งงานของเราวันนี้นะคะ ก็ ยินดีมากเลยนะคะที่ได้เห็น ทุกๆคนนะคะ แล้วก็ทุกๆคนให้ความสำคัญที่มาในวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณมากจริงๆนะคะ